สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว บีทีเอส ตบปากกอรช.ปัดข่าวสมัครใจปิดบริการ ชี้สั่งปิดทุกครั้งจำต้องปฏิบัติตาม ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือตร.กองอำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง หรือกอรช.โดยนางสาวกัญญาณัฏฐ์ ภาธรสืบนุกูล โฆษกกอรช.แถลงว่ากรณีที่สังคมตั้งคำถามเรื่องการปิด บีทีเอส และระบบขนส่งต่างๆ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการพูดคุยกับประชาชนไปแล้วหลายครั้ง วันนี้ขอชี้แจงทำความเข้าใจกับทุกท่านว่าการปิดขนส่งมวลชนต่างๆ เป็นไปเพื่อความปลอดภัยของประชาชน และเป็นการปิดชั่วคราว และเป็นความสมัครใจร่วมกันระหว่าง บีทีเอส กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ซึ่งการชุมนุมแต่ละครั้งเจ้าหน้าที่มองว่าหากเกิดการทะเลาะวิวาทกันแล้วตกลงไปบนรางรถไฟฟ้าที่มีกำลังไฟฟ้าแรงสูงอาจจะมีคนได้รับอันตรายนอกจากนี้ยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนเข้าไปทำลายข้าวของต่างๆพังประตูรั้วรถไฟฟ้าหากไม่ปิดอาจจะมีเหตุลุกลามสร้างความเสียหายไปมากกว่านี้สิ่งที่ภาครัฐกำลังทำเพราะห่วงชีวิตของทุกๆคนรวมไปถึงผู้ชุมนุมด้วย นางสาวกัญญาณัฏฐ์กล่าวอีกว่าประเด็นเรื่องการปิดสื่อออนไลน์ Voice TV ทุกแพลตฟอร์มนั้นทางพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นห่วงและไม่ได้ต้องการปิดกั้นการทำงานของสื่อมวลชนแต่อย่างใดหากสื่อมวลชนนั้นนำเสนอข้อมูลข่าวสารออกไปบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงไม่ผิดพรกฉุกเฉินและพรบคอมพิวเตอร์นั่นหมายถึงต้องไม่เป็นการยั่วยุปลุกปั่นหมิ่นสถาบันขณะที่อีก3สื่อคือประชาไทย The Standard The Reporters ขอให้หน่วยงานกสทช.และ DES ไปทบทวนก่อนซึ่งนายกรัฐมนตรีมีความตั้งใจที่จะพูดคุยกับสื่อมวลชนเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันในสิ่งที่จะนำเสนอนั้นควรจะไปในทิศทางใดเพื่อสร้างความสงบสุขและสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในสังคม สำหรับกรณีการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเพื่อลดแรงกดดันต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมทางสภามองว่าน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเปิดให้ผู้แทนทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารมาพูดคุยร่วมกันในการประชุมที่กำลังจะเกิดขึ้นส่วนวันและเวลาขอให้ประธานสภาเป็นผู้แจ้งความชัดเจนให้ทราบอีกครั้ง นางสาวกัญญาณัฐยังกล่าวอีกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งมีสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในแง่มิติทางสังคมเราเห็นภาพชัดเจนว่าการใช้ชีวิตประจำวันการใช้รถใช้ถนนเป็นไปด้วยความยากลำบากในบางพื้นที่ซึ่งประชาชนบางส่วนอาจไม่ได้ติดตามข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียตลอดเวลาและบางคนเดินทางไปในพื้นที่ที่มีการมาร่วมชุมนุมด้วยก็ไปเจอรถติดวิถีการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปขณะที่ในมิติเศรษฐกิจบางครั้งผู้ที่ชุมนุมไปรวมตัวกันหน้าห้างสรรพสินค้าต่างๆห้างไม่ได้ปิดแต่ก็มีคนบางกลุ่มที่ไม่กล้าไปเดินห้างซื้อของเนื่องจากห่วงความปลอดภัยห่วงเรื่องการจราจรรัฐไม่ได้สั่งปิดห้างเองก็ไม่ได้สั่งปิดพอคนไม่ไปซื้อของการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในพื้นที่ต่างๆก็ไม่เกิดขึ้น ล่าสุดบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือผู้ให้บริการรถไฟฟ้า บีทีเอส ชี้แจงกรณีที่มีการเสนอข่าวผ่านทางสื่อออนไลน์ว่าการปิดให้บริการรถไฟฟ้า บีทีเอส ช่วงที่มีการชุมนุมเป็นความสมัครใจของผู้ให้บริการนั้นทางบริษัทจำเป็นต้องประกาศหยุดให้บริการรถไฟฟ้าทุกครั้งตามคำสั่งจากกองอำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงหรือกอรช.และคำสั่งศูนย์ติดตามสถานการณ์กรุงเทพมหานครในฐานะผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตกรุงเทพมหานครเรื่องห้ามการใช้เส้นทางคมนาคมและอาคารสถานที่ทางบริษัทได้เข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่ต้องทำตามหน้าที่แต่ทุกครั้งก่อนที่จะมีการปิดให้บริการรถไฟฟ้าจะมีการประชุมหารือร่วมกับตำรวจทุกครั้งและได้มีการชี้แจงให้ทราบผลกระทบที่จะตามมาแต่ทางตำรวจเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักบริษัทก็ต้องปฏิบัติตาม ทางบริษัทตระหนักถึงผู้โดยสารทุกท่านและเข้าใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนรถไฟฟ้า บีทีเอส ยังคงมุ่งมั่นให้บริการผู้โดยสารของเราอย่างดีและขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ